โอ้ยทางลงแบบสั้น สวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนค่ะ อยู่กับสาวโบสายลุยนะคะนี่ เมื่อนี้เฮ้ามาอยู่อุบลนะคะอำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี เฮ้ามาซื้อปลานะคะ ตลาดปลาโขง อยู่บ้านห้วยเหวนะคะ พี่น้องนี่เป็นตลาดปลา สดๆจากชาวประมงเลยเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งปลา จอยกันอุ้ยแม่เวียระหนูตูเถอะ มาเบิงมาเบิงสันเจใหญ่อื่นเฮาแล้ว ปลาไหนให้ฟรี <laughs> ปลาตั้งโกะปลาตั้งโกะก็จะซื้อเขากินคือเก่าล่ะหามึง อู้ดูเรือสิ ปลาแดกบ่ อุ้ย บรรยากาศยามเช้า ยามเช้า ตลาดปลาจริงๆ สด
บ่ค่อยมีปลา
ๆ อุ้ยอยากกินปลาเนี่ย
อยากกินก็เอาตัว
กิโลจักบาทอุ้ยนั่นน่ะอยากกินปลานั่นอุ้ยนั่นปลานั่นก็อยากกิน
เอาไปเบิดหัน มาเบิดเลย ไปเอาขึ้นไปเหลือที่นี่ นี่เหลือค่ะนี่บอก
ไปขึ้นเทิงรถแล้วเนาะ อันนี้เฮาเฮ็ด คืนเดียวเฮาก็เข้านอนเลยบ่หรือจังได
เขากับปิดตี 1ตี 2ยามเช้าฟังเอาก็คือบ่ปลาใส่ให้
อันปลาอันนั้นเจ้าคือบ่ตักซะ ปลาดคือหมานแถววะ ปลาดคือหมานแถววะ อันนี้เฮาจะมีพ่อค้าส่วนกลางนะคะมาซื้อกับ ชาวประมงโดยตรง คืออยู่ข้างบนเขาจะมีคนรอมาซื้อนะ มันก็สิหายากแน่เพราะว่า มันเริ่มสิสูญพันธุ์ไปแล้ว <laughs> มันบ่ค่อยมีบ่คือสมัยแต่ก่อน แต่สมัยก่อนข่อยก็นั่งเฮือนำพ่อใหญ่เละแนวนี้ล่ะ
เดี๋ยวเราบอกพูดโต
ย่าง อู้เธอสิบอกว่าขางเฮือนยายแมวหกแห้ง
บ่หกดอก
ไปเบิ่งรถแมคโครปะ
บ่ครับตัวการบ้านบ่ทันเตรียมอยู่
การบ้านอามาแต่สุรินทร์คือกัน อันนั้นก็จะเป็นเขื่อนปากมูลนะคะนู่นเขื่อนปากมูลพี่น้อง สันเขื่อนปากมูลนะนี่ อันนี้เฮาอยู่ใต้เขื่อน เฮาอยู่ใต้ได้เนาะไอ้เนาะ เฮาอยู่ใต้เขื่อนนะคะ ทางปูนก็จะเป็นแกงตะนะพี่น้องนี่ข้ามไปนี่ อุ้ยเขาเจ้าใส่รถเขาเจ้าได้หลายแห่งดิ บ่ ไปเอาโตย่าง นี่เบิ่งพี่น้อง บรรยากาศขายปลาของชาวประมง บางคนก็จะนอนอยู่ตรงนี้นะ ทำที่นอน เฮ็ดหม่องนอนอยู่ข้างบนจังซี่เนี่ย โอ้ จนได้เอารถใส่ขึ้นเลย บรรยากาศดีมาก มันสิมีเป็นบางช่วงเด้อปลา ไผพายเฮีย เขื่อนปากมูล